คลิปที่แล้วโดน เอฟ ซี ป้ายยาเกมปลูกผัก คลิปนี้โดนจานเจมาสเตอร์เกมเมอร์ป้ายยาเกม My Hero เปิดให้เล่นฟรีด้วยนะ My Hero Ultra Rumble จากอนิเมะชื่อดัง เป็นเกมแนว Battle Royale ด้วยครับทุกคนต้องลองแล้วป่ะ <laughs> สบายใจเกมฟรีรอบนี้กายหงิดไม่เสียเงินเว้ย เดี๋ยวนี้มันมันเป็นเกมฟรีก็จริงว่ะทุกคน แต่แต่มันมี Starter Pack Starter Pack แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท What What the เกมฟรีที่ไม่ฟรี ไปแล้วจ้า และเกมก็เพิ่งเปิดวันแรกอีกแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อย เสียตังค์เรียบร้อยครับ โหลดสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆจานเจเล่นไปแล้วสองชั่วโมงนะครับ มาแล้ว วิเย็น
My Hero Ultra Rumble.
โอ้โห รู้สึกมีพลังเลยครับ กูลบเกมแป๊บเฮ้ยเฮ้ย หืม
It's fine now. Why, you ask?
ออลูไมโตโอ้โห พื้นแตก
Because I am here!
มันด่าผม ไอ้เหี้ยทุกคน
Let's start the tutorial. Here, here, here!
เป็น Battle Royale สามคน แปด ทีมครับทุกคนก็คือสมรภูมิหนึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนครับ เราต้องจัดการทุกทีม ไม่มี เวลาจำกัดจนกว่าจะตุยกันหมด
Show me your move.
อันนี้น่าจะฝึกนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนฝึกเสร็จเลยดีกว่า เอาล่ะ จะได้เล่นแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นมาดูจดหมายกันเลยครับว่ามีอะไร <laughs> มีอะไรบ้างครับเนี่ย กด claim all แล้วรับทั้งหมด โว้
This looks useful.
เพื่อนๆเห็นสิ่งนั้นไหมครับตัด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 ตัว ตัวสุ่มกาชา ไอ้ เกมมันมีกาชาด้วยทุกคน ชิบหายแล้ว แต่เดี๋ยวนะ เพื่อนผมที่เล่นสายฟรีมันก็ได้ของแบบนี้นะ อ่า แพ็คที่ผมซื้อได้ของประมาณนี้ครับทุกคน Exclusive Costume สอง skin ครับทุกคนไหนดูซิโอ้โห skin เยอะมาก แล้วไหนที่เราได้อะครับผมมีขอบรุ้งด้วยนะโคเท่โคเท่โคเท่มีเสื้อยืดโกโก้ด้วย อ่า เป็นชุดกีฬาโรงเรียน ยู เอ นี่เอง อีกตัวที่เราได้จะเป็นของอุรารากะ เป็นชุดนักเรียน ยู เอ เหมือนกันครับ เฮ้ย แต่เพิ่มเติมคือไม่ใส่เสื้อครับ แอบเซ็กซี่เบาๆด้วยสำหรับอุรารากะ แล้วก็ได้ท่าทางของอีดากับบาคุโก แล้วก็ได้โปรฮีโร่ไลเซนซีซั่นหนึ่งด้วยนะทุกคน มีคำว่าซีซั่นหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพวก Battle Pass อ่าฮ่าใช่ครับผม ปลดล็อก Battle Pass ของโปรฮีโร่ครับ และที่สำคัญเลยทุกคน ได้ตั๋วกาชา สี่ร้อย ตั๋ว กูสุ่มมันแหละทีนี้ได้จริงป่ะเฮ้ยโอ้ยได้จริงผมมีเจ็ดร้อยแปดสิบใบครับทุกคน โอ้ชิการาคิโทมุระวายร้ายตัวตึงเขาอยากได้อะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชาเนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเกมมันให้ตัวละครตัวไหนเรามาบ้างอ่า เฮ้ยเอ้า โทมุระมีให้เลย สวยจัดแล้วก็มีดาบิให้ด้วย ฝั่ง villain จะมีให้สองตัวนะครับ โอ้โหแต่ว่าโทกะเรามันล็อกอยู่อ่ะ ต้องสุ่มหรอ แล้วฝั่งฮีโร่มีให้เราเล่นสามตัวครับทุกคนก็คือเดกุ อุรารากะ ปูนซีเมนต์ แล้วเอามีสี่ตัวมีสี่ตัวมีมิดเลดี้ด้วยอุ้ยอยากเล่นแล้วว่ะปะไปสุ่มกาชาเร็วๆเลยทุกคนโอเคสิบ roll แบบ no ego เลยครับประเดิมก่อนปะสุ่ม roll เดียวก่อนทุกคนอ่าประเดิมประเดิม roll แรกของกายหงิด โคตรเท่ออลูไมโตะ กรีดครับทุกคน smash ไปครับผมตึกระเบิดได้ตัวอะไรเรามาดูกัน มาแล้วมาแล้วโอ้เอฟเฟกต์กาชาโคตร โคตรเท่เฮ้ย โทโดโรกิ skin แต่กูยังไม่มีตัวละครเลยไอ้โหหนึ่งดาว แรกสุดคือสามดาวครับแต่นั่นแหละเราแค่ประเดิมมาทุกคนคราวนี้แหละของจริงครับเพราะเราจะไปกันแบบหนึ่งร้อย roll ปั๊บใช้ตั๋วร้อยใบเพื่อสุ่มสิบ roll ได้ไปกันเลย
Wonder what it'll be.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโทโดโรกิออกมาพูด หรือว่าผมจะได้โทโดโรกิทุกคนแล้วรอบนี้หมัดผมเป็นสี่ลูกหมัดผมเป็นสี่ลูก โอ้โห หมัดเดียวตึกกระจุยรอบนี้มีตัวแรแน่นอนทุกคนเฮ้ย กองรุกกองรุก ฮะเอ้าโทโดโรกิอีกแล้วสามดาวด้วยแต่ มันเป็น skin ป่ะ costume ขอบรุ้ง skin เอ้า อะไรอะ skin อีกแล้วเฮ้ยนี่เป็นตู้ตัวละครหรือตู้ skin ไว้ เสียของไอ้กบและกล่องทองน่าจะสองดาวทุกคน costume อีกแล้วครับอะไรวะเนี่ย โอ้โห costume ทุกอัน skip แม่งหัวร้อน เออเชื่อเขาเลยครับไม่มีตัวละครเลยสักอันเดียวอะไรกันครับเนี่ยแต่ได้ skin รุ้งมานะแต่ไม่มีตัวเล่นลองอีกสิบ roll ทุกคนเอ้ย
What'll it be?
โฮกะ โฮกะ
Hmm?
เพื่อนๆว่าได้ตัวละครหรือ costume ปัดรุ้งไม่แล้วนะได้เป็นโทกะทุกคนแต่ต้องมาลุ้นว่าเป็นตัวละครหรือเป็น skin มาแล้วมาแล้วกล่องรุ้งกล่องรุ้ง plus ultra ครับทุกคน เฮ้ย costume ดาบิโคตรแปลกชุดนี้ ตัวละคร อืมเมื่อโทกะ ทำงานสุจริต <laughs> โอ้โหน่ารักเชียร์กูเชื่อเลยว่ะนี่โทกะขอบรุ้งตึกตึกทุยไปครับไปจนตั๋วหมดอ่ะ มาดิ
This should be decent.
เอ้าโทโดโรกิเรามาอีกแล้วข้ามเลย มาดูกันครับโอเค costume ชุดเดิมด้วยกูอยากชอบเชื่อมึงเลยว่ะเฮ้ย แต่พอได้ costume ซ้ำมันปลดล็อกออร่าและปลดล็อกไปถึงห้าครั้งโทโดโรกิตัวนี้เดินมาทีนี่คือแบบอีกฝั่ง แสบตาครับทุกคน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มีปลดล็อกออร่า skin ด้วยนะอย่างชอบอย่างชอบครับนี่ซ้ำครับปลดล็อกออร่าไปผมว่ามันแปลกๆด้วยว่ามันไม่ได้ตัวละครเลยเดี๋ยวผมขอดู rate หน่อยดีกว่าอ๋อนี่ไงคิริชิมะโอกาสออก ศูนย์จุดห้า โมโมหัวหน้าห้องโอกาสออก ศูนย์จุดห้า ครับทุกคนแล้วก็มีไอบาร่าด้วยอ่ะไอนักเรียนห้อง B อ่ะ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เป็น costume emote costume เอ้า เสียงเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคน คือตู้กาชามีตัวละครแค่สามตัวเองอ่ะแปลกๆเดี๋ยวค่อยไปหาตู้สุ่มมันก็มีแค่ตู้เดียวนะเฮ้ยแต่มีแลกแลกอะไร อ๋อ เป็นการันตีทุกคนโอเคโอเคเป็นสามตัวในตู้แล้วตัวอื่นที่ผมอยากได้อะแต่ประเด็นเลยนะทุกคนกูไม่ได้อยากได้พวกมึงในนี้เลยไอ้น้องนี่กูสุ่มทำไมเนี่ยเดี๋ยวสุ่มไปก่อนค่อยว่ากันละกัน
Hmm.
ไม่แล้วโทกะโอเคครับผมรู้อนาคตครับตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังจะปลดล็อกออร่าครับทุกคนคอยดูนะครับผมแท้แดง <laughs> เอารอบนี้ไม่มีรุ้งเลย ไอ้ ไปอีกสิบโล
Oh, I've got a good feeling about this one.
อุ้ย รอบนี้เดกุ ไม่มีรุ้งอีกโรครับทุกคน เฮ้ ผมรู้สึกไม่ชินกับเสียงเดกุมากเลยทุกคนเมื่อกี้
Oh, I've got a good feeling about this one.
มันมีเสียงญี่ปุ่นป่ะวะเอามีนี่ไง
イベントやってるみたいだよ。
เออมันต้องอย่างนี้ต้องเสียงแบบนี้ทุกคนต่อเลยเสียงญี่ปุ่นมาพร้อมกับดวงของกาย Channel ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเห็นหน้าตัวเมื่อกี้ผมไม่ใช่ละ ฮ่าเกลือครับผมขอเรียกว่าตู้กาชาคอสตูมชัดๆรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ついに来るぞ。
เฮ้ย หมัดรุ้งหมัดรุ้ง เฮ้ยตึกจะทับแล้วแล้วหมัดรุ้งเย้ ผมได้ skin ของวายร้ายโนหนึ่งครับผมเออมาแล้วพัสอัลต้ายาฮู ยินดีต้อนรับโคตรเท่ครับผมเมื่อโทมุระทำงานเป็นนักสืบ <laughs> อย่างชอบกินรุ้งโทมุระมาครับผม skin เยอะแล้วขอหาตัวละครก่อนมึงอยู่ไหนอยู่ใน Battle Pass เปล่าวะ ไม่มีว่ะทุกคน Special เอานี่ไงเจอแล้ว อ๋อเลเวลสองได้บาคุโกทุกคนและเลเวลสามได้โทโดโรกิเลเวลเจ็ดได้อุซุยสิบสามได้นักมายากลและเลเวลสิบห้า โทกาจัง และเลเวลสุดท้ายออลูไมโตวันพันเฮียทำไมถึงอัพเวลได้ครับเนี่ย <laughs> ใช้เพชรแก้ปัญหาได้ครับทุกคนอันนี้สายขยันน่าจะเล่นได้เหมือนกันนะผมว่าแต่ถ้าเกิดใครรีบก็ทำแบบนี้เลยละกันสี่หมื่นเพชรผมเจอแล้วครับฮีโร่คิตันเซต เอฟ พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องยาฮู
This looks useful.
กูเอาหมดทุกตัวละครอุ้ยแต่ทุกตัวละครก็เป็นขอบรุ้งหมดนะแสดงว่าตัวละครมันไม่แบ่งแยกความแรเว้ยทุกคนทุกตัวเป็นขอบรุ้งหมดเป็นสามดาวหมดและการเข้าไปเช่ารอยัลครั้งแรกของกายหงิดก็ขอใช้ตัวละครตัวไหนดีอะคัตสึกิบาคุโกะก็อยากเล่นโชโตะโทโดโรกิก็อยากเล่นออลูไมโตะก็อยากเล่นแน่นอนครับเหล่า villain สามตัวนี้ด้วยอุ้ยแล้วตัวไหนเนี่ย เกมแรกของผมเล่นตัวไหนดีวะเกมแรกขอประเดิมด้วยฮีโร่อันดับหนึ่งออลูไมโตะละกัน มาเลย
ไม่เป็นไรแล้วล่ะทำไมนะเพราะฉันมาแล้ว
不安な時เอ้า เจอผู้เล่นทางบ้านสองคนครับเดกุกับอุรารากะสวัสดีฝากตัวด้วยนะ
Oh, let's go.
เปิดมาคุยกับเราด้วย Hi bro I am hero number one
Hello, hello. Where are you from?
I am from Thailand
Oh, Thailand. I'm from Philippines.
อ๋อฟิลิปปินส์โอเค
Tutang
ปูตัง
<laughs> putang ina mo.
<laughs> โบโบกา ชาลังกา
Okay, let's go.
bro
<laughs> I don't know uh Thai word. Can you teach me how to
Bobo in Thai word is ไอ้โง่
ayo?
ไอ้โง่โง่โง่
Aingo?
That means Bobo in Philippines
Aingo? What?
ไอ้โง่ yes ไอ้โง่ไอ้โง่ <laughs>
<laughs> Yeah, yo, yo, yo. Ready, ready, guy.
โอเค go Fire Zone
Okay, okay, bro. Okay, let's go.
โอเค โอเค ผมปิดไมค์ดีกว่า จะได้ไม่รบกวนเขา มีให้เลือกจุดลงด้วยนะครับ แล้วเราให้เราเป็นตี้เดียวที่ลงจุด Fire Zone เลยอะแล้วก็มีจุดแบบกู้ภัยด้วยนะ Aqua Zone แล้วก็มีเซ็นทรัลพลาซ่าด้วย แต่ผมอยู่แถวเซ็นทรัลเวสเกตอะดิครับ ไปแล้วอุ้ย โอ้โห มีของ แยกกันฟังกับเพื่อนเลยแล้วกัน เป็นแบบเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟ global ป่ะ เจอผู้เล่นเซิร์ฟอื่น เฮ้ย ได้การ์ด up skill ทุกคน ผมฝึกมาเลยรู้นะ โอ้โห ทุกคนดูเมืองเด็ไฟไหม้แบบโคตรอลังการ เก็บของยับเก็บของยับแล้วก็ up skill ก่อนครับ มาถึงแกะกล่องแกะกล่อง ตึกตัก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  ผมว่าก่อนอื่น ผมควรเรียนรู้ skill ของออมมาก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง คลิกซ้ายเป็นอ๋อ ต่อยอาบูเกนตัว Q เป็น พุ่งพุ่งเข้าไปต่อยหมัดพายุและตัว E เป็นหมัดพายุเลยเอ้ยโอเคโอเคจดจำจดจำจดจำเฮ้ยมึงยังไม่หยุดพายุอีกวะ โอเคลอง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 เดี๋ยวเราไปสู้รบกันเลยครับตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดคนแล้ว up skill เริ่มได้เยอะแล้ว สู้ยังอ่ะวิ่ตัวรากหญ้าโคตรตึงครับทุกคน ไปกันเลยดีกว่าเอาไม้ต้องการจะไปปราบเหล่าวายร้ายแล้ว
Only one, only one, come here.
Only one โอเค bro go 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 กันก่อนเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ come here กูเปิดกูเปิดไม่โดน มาเดะมาเดะกูต่อยระยะไกลได้เว้ย
All night, all night.
โอ้โหไอ้แม่งโหดมากตอนนี้ทีมผมเหนื่อยมากนะ อ๋อกูตายเอาไว้กูแตก
ลาก่อนนะ One for all.
มา รอบนี้เอาจริงครับ ซ้อมกันเลยซ้อมกันเลยไม่มึงมามึงมามึงมา ตัว E เนี่ยถ้าเกิดกดค้างมันหมุนได้ยาวๆนะทุกคนฮีโร่อันดับหนึ่งของขึ้นแล้วว่ะรอบนี้เป็นกลางวงล้อมเซ็นทรัลพลาซ่าเลยละกันอยู่ตีนวัยรุ่นอยากจะโดนซักเฮ้ยสิ่งนั้น airdrop ปะวะ โอเคไป airdrop กี่ตีวะเนี่ย อุ้ย มีตีหนึ่งลงกับเราอ่ะไม่มึงก็กูจะต้องออกจากสมรภูมินี้ไปโอ้ airdrop แตกทองทองทุกคน อุ้ยนี่ไงฆ่ามันก่อนเลยฆ่ามันก่อนเลย <laughs> อะไรมึงมาเด็มึงมาเด็กาแตกหนึ่งกาแตกหนึ่งอุ้ยอีดาอีดากูเข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จต่อยเล็งเลยดิกาก้า ไม่โดน หมัดพายุทอร์นาโดปุกปักปุกปักปุกปักปิวไปแล้วปิวไปแล้วมันสายลม อันนี้ผมตามผมตามดาวหนึ่งดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งมันดาวมันดาวมันดาว เดี๋ยวกูซ้ำกูซ้ำ finish attack ครับนี่ล่ะซ้ำศพผู้หญิงออกไหมหน้าตัวเมียมาแล้วจ้าอยู่ได้การ์ดสองอันสวยจัด up skill ก่อนเลยครับ วิคุยการ์ดการ์ดแย่งของเพื่อนเฮ้ยใครมันมาอะไรวะเนี่ยมึงมาดิมึงมาดิมาดิดาวเอาตายสองตายสอง
แค่ห้าหมัดก็เหลือแหล่แล้ว
หล่นหมดหล่นหมดหล่นหมดครับไม่ต้องแย่งกันอันนี้มึงใครอีด่าจังลาก่อนนะน้องชายและ airdrop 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 ยังอยู่โอเคช็อตนี้เอาไหมแก airdrop หู airdrop โหลดนานมากทุกคนปกป้องผมทีนะครับนี่คุณนึกว่าคุณเล่นเกม Home Sweet Home ตื่นเต้นมากหรอกแก airdrop แต่ว่ามันลงมาแค่ตีเดียวป่ะไม่น่าโดนไม่น่าโดนเราฆ่าไปสองตัวไว้ทุกคนหูของโอ้ของ airdrop เยอะมากโอ้โหใครเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิที่แล้วผม up แต่ skill เดียวเลยลืมมาดิมาดิเด level up เว้ยมีกระเป๋าอันนึงเพื่อนมาเก็บมีกระเป๋าอันนึงเติมเกาะนิดหน่อยเติมเกาะนิดหน่อยพี่มาละน้องโอเคเอาไม้โดดดึงข้างบนมีสองกล่องเลยป้ายนิดนึง สวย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 ฟาร์มยับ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 น้ำยานี่คืออะไรเพิ่มเลเวลทุกอย่างหนึ่งขั้นโอ้ยสวยสวยไปบวกเลยแบบนี้ไปบวกเลยของฟูมากกูแล้วเจอของอีกกระโดดมาเจอของมาตั้งใจสวยครับ ไปครับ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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฮีโร่อันดับหนึ่งมาช่วยแล้วน้องๆฮีโร่อันดับหนึ่งมาช่วยแล้ว เจอการ์ดเจอการ์ดโอ้โห skill แรกเวลเก้าแล้วความอยู่ skill เดียว เจอเจอเจออุ้ยต่อยดอกละแปดสิบมึงมาเนี่ยไอหัวแหลม กอแตกหนึ่งกอแตกหนึ่งกอแตกหนึ่ง อะไรล่ะไอ้ครึ่งไฟครึ่งน้ำ มึงไปตามพ่อมาช่วยนะมึงไปตามพ่อมาช่วยนะพ่อมึงยังไม่ไหวกับกูอ่ะกูบอกให้ พ่อมึงยังไม่ไหวกับกูพ่อมึงยังไม่ไหวกับกูแตกหล่นหล่นไอ้ครึ่งไฟครึ่งน้ำหล่น มึงไปต่อเลยไอ้พ่อมึงยังไม่ไหวกับกู up skill เฮ้ยเฮ้ยโดนแข็งโดนแข็งช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคผมผมตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเกาะแตกเกาะแตกตั้งหลักก่อนดื่มเกาะอากาศได้ไหมไม่ได้โอเคดื่มดื่ม ไอ้ไอ้ยักษ์เดี๋ยวเจอกัน กูมาแล้วไอ้ใจแอนตอนนี้ก็โดดเข้าไปกลางวงล้อมแล้วก็เล็งต่อยจากระยะไกลหมัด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 แล้วพายุชูมือขึ้นแล้วหมุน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 คิวสองแล้วคิวสองแล้วเก็บของเก็บของศพอะไรของกูไอ้ขึ้นไปขึ้นน้ำกูบอกให้มึงไปตามพ่อมึงมาหล่นอีกหนึ่งหล่นอีกหนึ่งกูเล่าเล่นเป็นแล้วมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ โอ้โหสมุด up skill เยอะมาก โอ้โหตอนนี้ทรงแชมป์จัดขอเพิ่มเกาะแป๊บนึงได้ปะล่ะเพิ่มเกาะแบบเพิ่มเกาะแบบเพิ่มเกาะแบบเฮ้ยใครทำอะไรรอวะเนี่ยอุรารากะแน่นอนอ้าวไอ้นี่ร้องขอชีวิตเมียมึงอยู่นู่นอ่ะ โอ้โห skill เวลห้าเวลเก้าเต็มไปหมดมีใครแอบอยู่หรือเปล่าเอาไหมไอ้หงิดขอพังบ้านเลยละกันใน
เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่ไม่มีวันถูกทำลาย
กูวายร้ายหรือว่าคนดีวะเนี่ย เจอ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 มาเด็มึงมาเด็มึงมาเด็มึงมาเด็อุรารากะลอยไปไหนแล้วล่ะลูกจ๋ามึงลอยไปไหนจ้าดาวครับผมอุรารากะไปแตก เข้าไป finish เลยละกัน finish อุรารากะจังขอโทษนะเด็กกูแต่เมียมึงตายแล้ว อ้าวโคตรเหี้ย ไอ้กูวายร้ายอาจารย์กูไม่ใช่ฮีโร่แล้วกูวายร้าย เหลืออีกสี่ตี้ทุกคนเหลืออีกสี่ตี้เราจะได้แชมป์ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า วิวิวิมึงเล่นไฟเหรอมึงเล่นไฟเหรอไอ้หนูระเบิดไอ้หนูครึ่งบกครึ่งน้ำอีกแล้วตัวนี้คิดมากว่างั้นตัวแองสาวเหรอฮะ กูมาจากข้างหลังกอแตกไปหนึ่งหมัดพายุเลยละกันพายุทอร์นาโดพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์กายหงิดผู้พิชิตใครทำเหี้ยอะไรวะไอ้เกาะตัวเหี้ยเนี่ย แรงนะ ตั้งหลักก่อน ไอ้หงิดออกมาแดกเกาะแบบโนอีโก้ทุกคนแดกเกาะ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  โอเคสวย อีกขวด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  เฮ้ยเอ้าเจอแล้ว มึงหลบไปไหนมึงหลบไปไหนสแมัชเข้าหน้าอยู่ไหนแล้ววะ ดาบิมี skin ด้วย อ๋อตอนมันตั้งไฟมันการโจมตีระยะไกลได้ด้วยทุกคนโอเคเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ในเกม กินเกาะก่อน เจอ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 นี่แน่หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเกาะแตกหัวหน้าห้องเกาะแตกไอ้นี่มันตั้งกูเกลียดท่านี้มันหวานทุกคน กูพายุสู้แล้วกันใครจะแข่งกัน มาเด้มาเด้ ที่มันกวนมันกวนนะเว้ยไอ้ตัวหัวหน้าห้องเนี่ยตัวหัวหน้าห้องโคตรกวนเลย นัวมากนัวมากนัวมากกูหนีไปตั้งเกาะก่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายออกมาก่อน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 เฮ้ยวงจะบีบตูดกูวงจะบีบตูดออลูไมโตอ้าอ้าอ้าโอเครอดรอด มึงมามึงมามึงมาเกาะแตกหนึ่งเกาะแตกหนึ่งมันต้องหล่นแล้วแหละดาวดาวดาวไอ้ระเบิดไอ้หนูระเบิดดาวเฮ้ยเกาะผมก็แตกมันก็แรงเหมือนกัน เกาะเริ่มจะหมดแล้วว่ะ มีให้เก็บปะวะแต่ตอนนี้เหลือแค่สามตี้เองอะโอกาสแชมป์สูงมากทุกคน โอ้แย่แล้วทุกคน เอ้าอยู่ดีเกาะเรื่องกูเต็มได้ไงวะเฮ้ยมึงไม่ support แล้วเนี่ยโคตรเจ๋งเด็กกูโดนเด็กกูโดน มี airdrop อยู่ข้างหน้าว่ะแต่มันไม่น่าจะเปิดได้ง่ายๆนะอันนั้นอะ ใครยิงหลังกูไว้ เอาข้างหน้ากูเลยนี่ว่ะ เกาะมันแตกแล้วเกาะมันแตกแล้วกูซ้ำกูซ้ำเข้าไปซ้ำไอ้หนูไฟฟ้าหนูไฟฟ้าหนูไฟฟ้าไปไหนไปไหน มึงไปไหนไอ้หนูไฟฟ้าหล่นหนูไฟฟ้าหล่น ไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดไอ้หนูระเบิดหนูระเบิดเกาะแตก อยู่ไหนวะหนูระเบิดอ่ะอยู่นี่อยู่นี่ ตายยังวะหนูระเบิด นี่มันมันหนีเขาถ้ำมันหนีเขาถ้ำมันหนีเขาถ้ำมะละกอแล้วผมตามมาด้วยนะผมตามมาด้วยเพื่อนตามมาด้วยเพื่อนตามมาด้วย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยมันอยู่หลายตัวว่ะ อุ้ยกูหนีดีกว่ากูหนีดีกว่าหนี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 มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะแดกเลือดแดกเลือด อย่าเห็นกูนะไอ้ครึ่งร้อนครึ่งหนาวมึงอย่าเห็นกูนะมีเกาะไปนี่ที่อยากได้เกาะว่ะทุกคนระหว่างที่มันนัวกันกูแอบไปเก็บไอ้ดอกได้วะเก็บไอ้ดอกเก็บไอ้ดอกแอบไปเก็บไอ้ดอกโอเคเด็กกูเกาะเต็มให้เด็กกูแอบแกะสวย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 ไปปกป้องจากระยะไกล เฮ้ยไอ้ดอกแกะจะเสร็จยังวะน่าจะใกล้แล้ว อุ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งครึ่งร้อนครึ่งหนาวดาวสวยสวย ไปซ้ำผสมมันดี ไปของแตกของแตก ใครเป็นเศรษฐี skill เต็มหมดสวยสวยเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะด่วนเพิ่มเกาะด่วนเพิ่มเกาะด่วนแบบนี้โอกาสแชมป์เอ้ยเหลือเหลือเหลือสองทีมแล้วใครจะเป็นแชมป์มีแค่ทีมเดียวมาเด้มึงมาเด้หามันดิหามันดิหามันดิเหลือตีเดียวแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนอะ เดี๋ยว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  กูเปิดให้เข้าไปใส่ให้มึงมา
敵に攻撃されています。
ตาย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 ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง กูเข้าไปซ้ำกูเข้าไปซ้ำกูดาวมาเด้หมดยังก็ได้เหลือตัว ซ้ำศพมันดิมึงจะหนีไปไหนไอ้หนูไอ้หนูไฟฟ้า สามศพสามศพสามศพ หมดยัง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  ไอ้หนูไฟฟ้าเดี๋ยวกู finish เอง finish เอง finish เอง ขออนุญาตนะไอ้นักเรียน ยู เอ ของพี่ เมื่อเอาไม้เป็น villain แตกเอายังเหลือตัวยังเหลือตัวอ่าไอ้นี่ลาก่อนเลยครับผมหล่นไป โอ้โห game set ครับและตัวสุดท้ายเป็นชิการากิโทมุระด้วยลาก่อนไอ้น้องชาย ฝ่ายอายุติธรรมเป็นแชมเปี้ยนกายเย็ดเย้ เย้โอ้โหสกอร์ผมจัดไปห้า kill นะครับทุกคน มาดี damage หกพันแชมเปี้ยนอืมหนุกดีนะทุกคนและมันเป็นเกมแบบเท่าที่ผมเข้าใจนะยังไม่รู้แต่คิดว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ pay to win ด้วยนะครับทุกคนสายฟรีถูกใจสิ่งนี้เรามา smash พวกเทพทรูกันเถอะครับเช่นไอ้พวกกายหงิดอะ <laughs> เป็นเกม Battle Royale ที่เน้นฝีมือเว้ยทุกคนเจ๋งเจ๋งโคตรมันอยากจะยันว่างแต่พรุ่งนี้ผมไปทำงานเช้าแต่เดี๋ยวเจอกันอีกอยากลองเล่นตัวอื่นด้วยขอบคุณเพื่อนมากที่เข้ามารับชมกันนะชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราเจอกัน channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับเอาตา พัส